ผื่นแพ้ยานั้นมีได้หลายรูปแบบ ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของผื่นแดงตามร่างกาย แต่ก็มีเหมือนกันที่การแพ้ยาบางชนิดมาด้วยเรื่องของตุ่มหนอง วันนี้หมอจะมาเล่าถึงภาวะการแพ้ยาแบบตุ่มหนองให้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงนิศา พฤฒิกุลนะคะ ผื่นแพ้ยานั้นจริงๆแล้วมีหลากหลายรูปแบบค่ะ แต่วันนี้จะมาเล่าแชร์ถึงผื่นแพ้ยาที่มีลักษณะของตุ่มหนอง หรือที่ทางการแพทย์เรียกชื่อย่อว่า เอ เจ็ด หรือชื่อเต็มก็คือ Acute Generalized Exanthematous Pustulosis ค่ะ เดี๋ยววันนี้หมอจะเล่าให้ฟังค่ะ โดยอาการแสดงของผื่น เอ เจ็ด ที่กล่าวไปนั้น อาการแสดงมักจะมีปัญหาเรื่องของเริ่มต้นมีอาการเรื่องของตุ่มเล็กๆ อาจจะเป็นตุ่มหนองเล็กๆ ส่วนใหญ่ขึ้นตามซอกพับก่อนได้ เช่นบริเวณรักแร้ขาหนีบค่ะ ต่อมากระจายไปทั่วตัวได้ โดยลักษณะของตุ่มหนองนั้น มักจะอยู่บนผื่นแดงๆได้ค่ะ คนไข้อาจจะมีลักษณะมีไข้สูงร่วมด้วยได้ค่ะ คนไข้บางคนมีอาการรุนแรงได้ค่ะ เพราะในบางรายของคนไข้มีไตทำงานลดลง มีตับอักเสบร่วมด้วยได้ค่ะสำหรับสาเหตุนั้นอาจจะเป็นปัญหาที่เกิดจากยา ถ้าเราทราบยาที่เป็นสาเหตุจะต้องหยุดยาที่เป็นสาเหตุทันทีและคนไข้จะต้องพบแพทย์ค่ะ ส่วนยาที่เป็นสาเหตุที่พบบ่อยนะคะ ก็คือยาในกลุ่มยาปฏิชีวนะ เช่น กลุ่มเบต้าแลคแตม กลุ่มแมคโครไลด์ กลุ่มคลินดาไมซิน เป็นต้นค่ะผื่นแพ้ยาชนิดนี้นะคะ เป็นผื่นแพ้ยาที่มีอาการรุนแรงในรูปแบบหนึ่งค่ะ การรักษานั้นจะต้องหยุดยาที่เป็นสาเหตุโดยทันทีค่ะ ต้องกลับพบแพทย์ โดยการรักษานั้นอาจจะเป็นถ้าไม่รุนแรง อาจจะเป็นการรักษาประคับประคองภายนอก เอาตุ่มหนองมาขูดเพาะเชื้อ ดูว่ามีปัญหาเรื่องของการติดเชื้ออื่นๆแทรกซ้อนหรือไม่ ร่วมกับในรายที่บางรายถ้าคนไข้เป็นรุนแรง อาจจะต้องมีการพิจารณาบวกลบการให้ยาฆ่าเชื้อในกรณีที่สงสัย หรือในกรณีที่คนไข้เป็นผื่นเยอะ และเชื่อว่าเป็นจากการแพ้ยาที่รุนแรง อาจจะมีการใช้ยาในกลุ่มยา systemic ก็คือการให้ยาเข้าไปแบบรูปแบบกินหรือแบบฉีดทางหลอดเลือดในกลุ่มยาปรับภูมิเป็นต้นค่ะผื่นแพ้ยาในลักษณะตุ่มหนองนั้นเป็นหนึ่งในผื่นแพ้ยาที่รุนแรงได้ในรูปแบบหนึ่งค่ะ ที่เราเรียกว่า เอ เจ็ด ซึ่งผื่นชนิดนี้ค่ะมีความสำคัญเพราะในรายของคนไข้ที่เป็นเนี่ยบางคนมีปัญหาเรื่องไข้สูง มีการทำงานของไตลดลงได้ร่วมกับมีตับอักเสบ อาการรุนแรงหรือมีการติดเชื้อแทรกซ้อนได้ค่ะ ถ้าสงสัยการแพ้ยาชนิดนี้ค่ะ จะต้องหยุดยาที่เป็นสาเหตุและพบแพทย์ทันที เพื่อเข้าสู่การวินิจฉัยและการรักษาอย่างเหมาะสมต่อไป ถ้าสงสัยมีภาวะเหล่านี้แนะนำพบแพทย์ทันทีค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ